สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการที่คุณสามารถจะชนะช่วงเช้าของคุณ เพื่อที่จะนำให้คุณสามารถมีชัยชนะได้ทั้งวันที่เหลือเลยนะครับทำยังไงตามมาฟังกันเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ในหนังสือที่ชื่อว่า Think Learn Succeed ของอาจารย์ Caroline Leaf แชร์ไว้นะครับ เธอคือใครนั้นจะบอกเลยนะครับว่าดร Caroline เนี่ยเป็นเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญด้าน การทำงานของสมอง แล้วก็มีโอกาสที่จะช่วยคนไข้นะครับนับเป็นแสนคน แล้วก็ได้รับการทดสอบทดลองทฤษฎีต่างๆ วิธีการทำงานของสมอง แล้วก็ได้เขียนออกมาเป็นหนังสือ เพื่อให้เราสามารถจะเรียนรู้ที่จะปรับปรุงพัฒนาความคิด แล้วก็ความสามารถในการเรียนรู้ของเราและแน่นอนครับ เพื่อเราจะได้สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของเราในทุกๆ ด้านได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน สิ่งหนึ่งที่อาจารย์แชร์นะครับในหนังสือเล่มนี้ ท่านมีแชร์ถึงเรื่องการที่ช่วงเวลาเช้าของเราเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลย หากเราต้องการที่จะมีชัยชนะในวันทั้งวันของเรา หรือมีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจหรือหรือว่ามีความรู้สึกฟินกับงานของเรา หรือฟินกับกับชีวิตของเราในทุกๆวันเนี่ยมันสำคัญมากที่เราจะให้ความสำคัญกับช่วงเวลาแรกที่สุดตอนที่เราลืมตาตอนเช้าเลยนะครับ ตอนที่เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยพอเราลืมตามาปั๊บ สมองของเราเนี่ยครับมันกำลังเหมือนกับรวบรวมข้อมูลมันกำลังประเมินผลอยู่ครับเหมือนเหมือนเราเพิ่ง start up เครื่องคอมมาใหม่ มันเพิ่งพักมานานๆ แล้วมันก็เปิดขึ้นมาใหม่ ทุกอย่างมันกำลัง ดึงพลังงานดึงไฟฟ้าเข้ามาเพื่อให้ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่ใหม่ อะไรก็ตามที่เราเปิดอย่างแรก อะไรก็ตามที่เรา pay attention หรือให้ความสำคัญตอนเช้าอย่างแรกก็ตอนที่เราเปิดตามานั้น จะเป็นตัว set the tone ของทั้งวันของเราเลยนะครับ มันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ สมองเรามันกำลังพร้อมที่เราจะรับข้อมูลดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เราจะมีโอกาสที่จะเรียกว่า set ว่าเราต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องอะไรในวันนั้นๆเป็นวันเป็นโอกาสที่เราจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะให้ทัศนคติของเราไปในทิศทางไหน ถ้าเราอยากจะไปในทัศนคติที่ลบหรือบวกก็เป็นโอกาสช่วงเช้านี้แหละครับที่เราจะสามารถเลือกมันได้นะครับ โดยผมมีวิธีการง่ายๆเลยครับ step แรกครับ ลืมตามาอย่าเพิ่งหยิบโทรศัพท์หยิบออกมาได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งเปิดสื่ออะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราเอ่อเอ่อเขวไปจากเป้าหมายของเรา อย่างแรกที่ทางอาจารย์ลีฟแนะนำนะครับ คือตื่นเช้ามาปั๊บ หยุดสักพักหนึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับเอากระดาษมาเขียนว่าวันนี้ฉันอยากจะมีอะไรที่ฉันต้องทำให้สำเร็จบ้างเอาหรือว่าถ้าจะไม่ใช้กระดาษก็ใช้แอปบนมือถือนะครับอย่าเพิ่งเปิดโซเชียลมีเดียอย่าอย่าเพิ่งเปิดข่าวอย่าเพิ่งเปิด ไลน์ อย่าเพิ่งเปิด YouTube นะครับเปิดแอป Note หรือเปิดแอปเอ่อ Diary นะครับเออส่วนตัวผมใช้แอปที่ชื่อว่า Day One แล้วผมก็เขียนก่อนเลยครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับในวันวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยมากๆในตอนเช้าคือ หนึ่งเราเขียนว่าเราทำว่าเราจะทำอะไรให้สำเร็จในวันนี้นะครับเป้าหมายของเราในวันนี้ขอสามอย่างนะครับ step ที่สองครับเขียนว่าสามอย่างที่เรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าหรือสามอย่างที่เรารู้สึกเราตื้นตันใจวันนี้เราขอบคุณวันนี้ที่เรามีณวันนี้อีกสามอย่างนะครับก็จะเป็น step แรกเขียนว่าเราจะทำอะไรนะครับ step สองเขียนว่าเราขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไรบ้างนะครับ step ที่สามครับคราวนี้แหละครับเป็นโอกาสที่เราจะ จริงๆจะใช้คำว่านั่งสมาธิก็ไม่ใช่นะครับแต่เป็นโอกาสที่เราจะฝึกสมองของเราว่าโอเควันนี้ฉันอยากจะคิดไปในแนวทางไหนฉันอยากจะให้ความคิดของฉันทัศนคติมุมมองของฉันจะไปในแนวทางไหนผมมี quote หนึ่งที่ผมอยากนะครับให้ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับดีมากเลยครับว่าอันนี้เป็น quote ที่แปลมาจากในหนังสือนะครับแปลเป็นภาษาไทยมาต้องขอบคุณทีมที่ช่วยแปลด้วยนะครับ อันนี้คือคำพูดที่เราสามารถจะพูดกับตัวเราเองได้นะครับฉันตั้งใจแน่วแน่นที่จะควบคุมความคิดความรู้สึกและการเลือกของฉันเองตลอดทั้งวันซึ่งจะช่วยเพิ่มความฉลาดของฉันป้องกันการลดลงของความรู้ความเข้าใจและรีบูตระดับพลังงานสมองของฉันอันนี้คือ quote แรกนะครับ quote ที่สองที่เราสามารถจะพูดกับตัวเองได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ความคิดใดๆวนเวียนอยู่ในจิตใจของฉันในวันนี้ฉันจะวิเคราะห์มากเกี่ยวกับการจับความคิดของฉันอันนี้คือเป็นการที่ทางอาจารย์ลิฟบอกเทคนิคของการที่เราจะต้องไม่ปล่อยให้อยู่ดีๆความคิดเราล่องลอยเกินไปแล้วสุดท้ายความคิดนั้นมันอาจจะเป็น toxic thoughts หรือความคิดที่มีพิษร้ายที่สุดท้ายจะสร้างขยะให้กับสมองเราแล้วก็สร้าง ความมึนมัวในสมองและความคิดของเราแล้วก็ในทั้งร่างกายของเราด้วยนะครับ สามนะครับฉันจะดูคำพูดที่ฉันพูดและตระหนักว่าคำพูดเหล่านั้นจะสะท้อนถึงจิตใจในการกระทำของฉันหรือไม่อันนี้ก็เป็นการเหมือนกับเตือนตัวเองว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่คนจะจดจำเราว่าเราเป็นคนจิตใจดีเป็นคนจิตใจเมตตาเป็นคนเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเป็นคนมี energy บวกสิ่งที่เราจะพูดมันก็ต้อง align กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยอันนี้เป็นการเตือนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ quote ที่สี่นะครับฉันจะเตือนตัวเองบ่อยๆว่าทุกสิ่งที่คุ้มค่าต้องใช้เวลาอันนี้สำคัญมากเลยครับห้านะครับฉันจะพยายามช่วยเหลือใครสักคนในวันวันนี้เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่ จะช่วยฉันได้เช่นกันก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับนะครับในหลายๆ ครั้งนะครับใช่ไหมครับลูกอ๋ออยากเล่นเหรอลูก นั่นแหละครับก็วันนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถจะนำไปใช้ได้เพื่อพิชิตช่วงเวลาเช้าของคุณ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์และนำไปทำให้ทุกคนมีชีวิตที่มีชัยชนะและประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และพบกันในคลิปหน้า หากได้ลองใช้ช่วยกัน comment มา แล้วก็มี feedback อะไรก็เขียนมาหาได้ทั้งใน Instagram และทาง Twitter ของผมนะครับ เจไดตอยนุภาพทั้ง สอง ช่องทางเลย แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย